สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประชาสงเคราะห์ 16 นั่นเองค่ะ และบ้านหลังนี้นั่นเอง นี่บ้านหลังนี้ค่ะ จะอยู่ที่พื้นที่ 14 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ถึง 4 ชั้นนะคะ มี 2 ห้องนอนด้วยนะคะ เราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ มานะ มานีชูใจเรารับโคนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่โคแบบนี้ โคเอเจนต์ค่ะสำหรับใครนะที่ต้องการที่จะมีค่าคอมนะคะ รายได้ดีๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ ใครนะคะที่สนใจจะมาเป็นโคเอเจนต์กับเรานะคะ เบอร์ติดต่อด้านล่างเลย เอาละค่ะวันนี้เราจะมาคุยกับอาซอ มีคนเดินหนีด้วยนะคะไปคุยกับอาซอเจ้าของบ้านหลังนี้กันดีกว่าค่ะ แม่คะอยากให้ฝากบ้านหลังนี้สักนิดนึงขายของให้หนูหน่อยค่ะ
ค่ะ บ้านหลังนี้ที่เด่นที่สุดก็คืออยู่ติด ต้นซอยประชาสงเคราะห์16ไม่เปี่ยว เข้าได้สบายๆรับรองไม่มีอันตรายอะไรดังแล้วก็บ้านก็สวย4 ชั้น
พร้อมเลยพร้อมขายพร้อมอยู่
พร้อมขายพร้อมอยู่เลยค่ะ
เดินทางสะดวกด้วย
เดินทางสะดวกด้วยค่ะใกล้ถนนไม่ต้องเข้าซอยไกลซอยอยู่ตื้นเลยเซเว่น
ใจกลาง
แถวนี้อะไรอร่อยครับ
เลยเซเว่นไปหน่อยหนึ่งค่ะ
แถวนี้อะไรอร่อยคะแนะนำหน่อย
อ๋อแถวนี้อะไรอร่อย ก็จะมีหลายหลายอย่างก็คือ อะไรอ่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะแถวนี้
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีเย็นตาโฟมีเยอะแยะมีหลายๆอย่างอ่ะแล้วก็มีร้านอาหารอะไรอ่ะลงพุงอ่า
ของกินก็เยอะตลาดก็เยอะอยู่ใจกลางเมืองอีก
ใช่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  ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะไม่ซื้อไม่ได้เลยนะ
เอาฝากร้านนิดนึงตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่
อ่ะเมื่อกี้เห็นทำของอยู่จะทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้เหรอคะกำลังแพ็คเทียนอยู่ค่ะแพ็คเทียนอยู่ค่ะตอนนี้กำลังแพ็คเทียนอยู่นะคะเป็นเทียนเป็นเทียนจุดนะคะไม่ใช่เทียนหอมเป็นเทียนจุดแบบว่าใส่เตาอโรมานะคะค่ะ
เป็นเทียนหอมเหรอคะ จุดไหว้พระ ใส่เตา ก็ไปเรื่อยเนาะเราอะ
ซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้
ฝากร้านค่ะฝากร้าน
ที่สวนจตุจักรโครงการ17ซอย8/4
นี
ใกล้หอนาฬิกาค่ะชื่อร้านไลออนค่ะ
่ นี่มาเต็มมาเต็ม
มีเบอร์โทรไหมครับ
ค่ะ
เบอร์โทร
มีค่ะ081 866 8152ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมนะด้วย
ใช่ค่ะ <laughs>
โอเค
ได้ขอบคุณคุณแม่มากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย มาถึงชั้น 2 แล้วค่ะเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะสำหรับชั้น 2 นะคะจะมีนี่ประตูกั้นตรงนี้ค่ะเป็นประตูอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะตรงนี้สามารถทำเป็นห้องแต่งตัวได้เลยห้องแต่งตัวสวยๆได้เลยมีทั้งตู้ปงตู้แป้งนะคะตรงนี้สามารถจัดการได้เลยนะคะรวมถึงนี่เดินเข้ามาด้านในค่ะแทนแน่นห้องนอนนั่นเองค่ะสำหรับห้องนอนวันนี้เรามีแอร์ตัวใหม่ด้วยนะคะนี่เลยค่ะเพิ่งติดตั้งไม่นานนี้เองค่ะสำหรับแอร์ตัวนี้อ่ะเราไปกันต่อที่ชั้น 3 กันดีกว่าค่ะ แทม ยังไม่หมดชั้น2นะเพราะชั้น2เรามีห้องน้ำด้วยนี่ชั้นนี้เรามีห้องน้ำค่ะสามารถอาบน้ำได้เลยนี่แน่ๆมีครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝักบัวอ่างล้างหน้ากระจกนะคะรวมถึงโถสุขภัณฑ์อีกด้วยค่ะมาไปต่อกันชั้นบนดีกว่าค่ะชั้น3แล้ว เห็นใส่ชุดไทยแบบนี้นะคะทุกคนคงคิดว่าต้องเรียบร้อยไม่ใช่แถวแน่นอนค่ะนี่แต่งยากมากเลยเรียกกว่าจะออกจากบ้านได้นะคะทุกคนตกใจว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมแต่งชุดไทยออกมาเธอแต่งได้ด้วยเหรออ่ะมันต้องได้แหละเนาะอ่ะสำหรับชั้น3ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโถงโล่งนะคะตรงนี้จะเป็นโถงโล่งมาเลยมาถึงก็จะกั้นห้องเพิ่มเหมือนชั้น2ก็ได้นะคะหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานห้องอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะคะรวมถึงนี่ห้องนอนของเราค่ะในส่วนของชั้น3ห้องนอนห้องนี้ค่ะจะมีระเบียงด้วยนะคะนี่มีประตูเข้าออกล็อกพร้อมเลยนะคะแล้วก็ระเบียงด้านนอกแอบดูหน่อยจ๊ะเอ๋ โล่งเลยค่ะสามารถตากผ้าอะไรได้หมดเลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้น3นั่นเองค่ะแทนชั้น3แล้วแน่นอนค่ะตึกนี้เรามีถึง4ชั้นด้วยกันค่ะงั้นเราก็ไปกันต่อที่ชั้น4กันเลยไป นี่ ชั้น4นะคะก็จะเดินขึ้นไปค่ะ ฮึบ จริงๆแล้วค่ะชั้น4จะเป็นดาดฟ้าแต่ที่นี่พี่เขาต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนจากชั้นดาดฟ้าเป็นชั้น4นั่นเองสำหรับตรงนี้ก็เป็นชั้น4ค่ะของตึกหลังนี้แล้วค่ะนี่พี่เขากั้นให้เรียบร้อยเลยนะคะมีช่องลมให้เราด้วยนะคะโปร่งโล่งสบายรวมถึงข้างหลังนี่เลยนะคะก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะที่เราจะ ก๊อกก๊อกก๊อก เนี่ยแหละค่ะห้องเก็บของมีประตู <laughs> เปิดไมค์หรือยังหิวแล้วเราเดินออกจากบ้านไปหาของกินกันดีกว่าค่ะ อยู่ใกล้นิดเดียวเองค่ะกับ 7-Eleven หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา 24 ชั่วโมงอยู่ข้างหน้าเลยนี่มีตู้ ATM พร้อมด้วยแหละ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ นั่นเลย แทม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  7-Eleven หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา 24 ชั่วโมง หรืออยากเดินทางไปไหนก็สะดวก นี่มีพี่ๆวินมอไซค์ คอยบริการอยู่ตลอดเวลา เราลองไปสอบถามพี่วินว่าแถวนี้มีอะไรอร่อยกันดีกว่าค่ะ พี่ๆคะรบกวนหน่อยค่ะพอดีหนูมาจะขายบ้านตรงนี้อะค่ะอยากทราบว่าแถวนี้มีอะไรอร่อยบ้างไหมคะ ขอนั่งด้วย เอใครชอบกินใครใส่กิน
แต่เนี่ย
ลูกค้าเข้ามาพอดี
พูดถึงยำตรงนี้ก็อร่อยนะ
ตรงข้ามเลยทานบ่อยใช่ไหมคะ
อืมจ้าจ้าจ้า ตรงนี้ก็อร่อยนะ
ชอบของแซบละสิเราอะ <laughs> อย่างหนูพอแซบได้ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะมีค่าคอมนะคะ รายได้ดีๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ ใครนะคะที่สนใจจะมาเป็นโค้ชแจ้งกับเรานะคะ เบอร์ติดต่อด้านล่างเลย นี่ และสำหรับราคาบ้านหลังนี้นะคะ ใครที่สนใจก็ด้านบนได้เลยค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย